สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานดอยV1นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอจะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างไร การลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกันอย่างนี้นะครับ อันนี้เราอยู่ข่าวคริปโต 2024 อันนี้ก็จะเป็น EP ที่ 347 นะ อันนี้ก็จะเป็นข่าวของ dogwifhat นะ ก็จะเป็นเหรียญ chain Solana นะ ก็เตรียมเข้าเทรด Coinbase นะ เว็บเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของสหรัฐนะ วาฬช้อนซื้อก่อนมีข่าว เหรียญมากกว่า 1 ล้าน dogwifhat หรือ WIF นั่นเองนะอ่ะมาดูก่อนหน้านี้นะกันนะ ก็ตัวนี้นะก็คือจะเข้าเนี่ย น่าจะเห็นกันนะจำนวนเหรียญมีประมาณพันล้านเหรียญแต่ปล่อยมาประมาณเนี่ยตอนนี้เหรียญมี 2,700 ล้านเหรียญเหรียญปล่อยมาประมาณ 999 999 98 ล้านนะ ก็เหรียญเข้าเทรดก็ประมาณวันที่ 1 ธันวานะ ก็ราคา 0.17เมื่อผ่านไปประมาณเดือนหนึ่งนะ ตรงนี้ดีกว่า ผ่านไปเนี่ยเข้าประมาณนี้นะ แล้วก็ ประมาณเดือนนึงเกือบ 5 เดือนนะ เกือบ ยืนอยู่ตรงนี้ประมาณ นานอยู่ตรงนี้ยืนอยู่แล้วก็ค่อยไหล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 นะ จนแบบ3กว่าจนร่วงโป๊ะลงมาจริงๆร่วงมาถึง 2.4 นะร่วงมาถึง 2.4 ตรงนี้นะ แล้วก็มีข่าวว่าจะเข้า ตลาด Coinbase นะ ก็ทำให้ราคาพุ่งขึ้นนะเหรียญ dogwifhat นะ แล้ววาฬก็ช้อนซื้อเป็นที่เรียบร้อยนะไปดูข่าวกันดูเหมือนแฟน dogwifhat อาจจะได้เฮกันมี จะมีปริศนาและกว้านซื้อ dogwifhat มากผิดปกติล่าสุดได้มีคนออกมาโพสต์การเคลื่อนไหวว่าเจ้ามือรายหนึ่งน่ะ บนแพลตฟอร์ม X ระบุว่าได้มีกระเป๋าใบหนึ่งบรรจุ Solana จาก Coinbase ไว้ทำการช้อนซื้อ dogwifhat ไปมากกว่า 1 ล้าน dogwifhat ซึ่งเป็นมูลค่า 2.5 ล้านนะ หลังจากนั้นไม่นานทำให้ได้มีการช้อนซื้อเหรียญวิ dogwifhat เพิ่มขึ้นนะเป็นมูลค่าประมาณ 3 ล้านนะก็ทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณ 3 ล้านบาทไทยนะ ตอนนี้ก็มูลค่าของ dogwifhat ก็ประมาณ 2.6 2.7 ดอลลาร์นะ การเคลื่อนไหวครั้งนี้เนี่ยของเจ้ามือดังกล่าวเนี่ยก็เป็นการซื้อ มากกว่าทางปกตินะ ช้อนซื้อเหรียญจำนวนมากขนาดนี้ส่งสัญญาณให้กับทางบริษัทมีแผนที่จะ ผลิตนะคือช้อนมากเป็นพิเศษอาจจะมีอะไรบางอย่างนะแล้วหลังจากนั้นก็คนก็ดูว่ามันจะมีการเข้าเทรดที่ Coinbase นั้นนั่นเองนะ และเพื่อไม่นาน dogwifhat ก็เพิ่ง สลิดที่ Binance เพราะว่า dogwifhat เนี่ยก็มาไม่นานนะมาประมาณวันที่ 1 เดือน 1นะนั่นเองนะ ราคาตอนนี้ก็ประมาณ 2.6 ดอลลาร์นะ ก็จะประมาณนี้ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัคร Bitkub Chain เว็บเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของเมืองไทยนะ Binance ไทย Binance Gift นะเว็บเทรดคริปโตอันดับหนึ่งของโลกเว็บเทรดคริปโตอันดับ2ของโลกขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนอย่างไรการลงทุนความเสี่ยงการลงทุนก็พิจารณากันดีๆเจอกันใหม่ EP หน้านะครับบ๊ายบาย